สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้นะคะจะเป็นแนวทาง สิบบนนะคะ เลขคู่คี่ 1 สูตร แล้วก็ สิบบนตัวเดียวอีก 1 สูตร รวมเป็น 2 สูตรนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เข้ามาแล้ว 8 งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 9 เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ งวดแรกนะคะ งวดแรก สูตรที่ใช้นะคะ หลักแสนนะคะ หลักหมื่น แล้วก็ท้ายครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลัก 10 7 นะคะ แล้วก็บวก 2 คงที่ 7 บวก 2 เป็น 9 นะคะ 9 1 3 5 7 เป็นเลขคี่นะคะ ออก 7 8 หลัก 10 เข้า 7 เลขคี่ งวดต่อมานะคะ 8 กับ 7 เป็น 5 5 บวก 8 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 7 9 1 3 นะคะ ออก 9 6 9 เลขคี่นะคะ งวดต่อมานะคะ หลักแสนหลักหมื่นนะคะ 5 5 บวก 8 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 7 9 1 3 นะคะ เลขคี่ ออก 98 นะคะ เข้า 9 งวดต่อมานะคะ 3 กับ 4 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 0 0 2 4 6 8 เลขคู่นะคะ ออก 1 4 5 เข้า 4 เลขคู่ งวดต่อมานะคะ หลักแสน หลักหมื่น 4 กับ 5 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 8 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 1 3 5 7 เป็นเลขคี่นะคะ ออก 5 2 เข้า 5 เลขคี่ งวดต่อมานะคะ หลักแสนหลักหมื่นนะคะ 4 บวก 6 เป็น 0 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 นะคะ 5 7 9 1 3 ได้เลขคี่นะคะ ออก 9 5 เข้า 9 เลขคี่ งวดต่อมานะคะ หลักแสนหลักหมื่นนะคะ 7 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 7 บวก 6 เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 นะคะ 6 8 0 2 4 เลขคู่นะคะ ออก 0 6 เข้า 0 นะคะ เลขคู่หลัก 10 ทีนี้ก็จะเป็นการคำนวณกันใน 2 งวดสุดท้ายนะคะ หลักแสนนะคะ 8 หลัก หมื่นนะคะ3หลักสิบท้ายครั้งที่1นะคะ8แล้วก็บวก2คงที่8บวก3เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก2เป็น1นะคะ1 3 5 7 9เป็นเลขคี่นะคะ ออก7 2เข้า7เลขคี่ ทีนี้เราจะมาดูงวดนี้กันนะคะว่าได้เลขคู่หรือเลขคี่นะคะและเรามาลุ้นให้สูตรมันเดินต่อนะคะเพราะพี่กุลก็ไม่รู้ว่า มันจะเดินต่อไหมนะคะเรามาลุ้นกันนะคะ หลักแสนนะคะ8หลักหมื่น7หลักสิบท้ายครั้งที่1นะคะ6แล้วก็บวก2คงที่8บวก7เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก2เป็น3นะคะ3 5 7 9 1เลขคี่นะคะ10บน งวดนี้นะคะเป็นเลขคี่นะคะ เรามาต่อเลข10บนคู่คี่สูตรที่2นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะพี่กุลยังไม่เคยลงมาหลายงวดแล้วนะคะ10บน เลขคู่คี่นะคะเรามาดูนะคะเข้ามาแล้ว9งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่10สูตรใหม่นะคะ9งวดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดู สถิติกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆพี่กุลจะให้สูตรตั้งแต่ อันแรกเลยนะคะ ใช้หลักแสน1ครั้งนะคะหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็บวก1 5 6 7 8ได้8 0 2 4 6เลขคู่นะคะออก4 6เข้า4เลขคู่ งวดต่อมานะคะหลักแสน1ครั้ง6นะคะบวก1เป็น7 9 1 3 5เป็นเลขคี่นะคะออก7 8เข้า7งวดต่อมานะคะ8บวก4นะคะเป็น2บวก1เป็น3 3 5 7 9 1นะคะได้เลขคี่ ออก96นะคะ งวดต่อมานะคะหลักแสน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งได้2บวก1เป็น3 3 5 7 9 1นะคะเลขคี่ ออก98เข้า9งวดต่อมานะคะคำนวณได้เลขคู่นะคะ3บวก4เป็น7บวก1เป็น8 8 0 2 4 6นะคะเลขคู่ เข้า4นะคะออก4 5 งวดต่อมานะคะ หลักแสนนะคะ4บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะคะ4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 9 1 3 5 7นะคะออก52เข้า5หลัก10นะคะเลขคี่ งวดต่อมานะคะ4 2บวก2เป็น8 4บวก8เป็น2บวก1 4บวก4เป็น8นะคะ4บวก4เป็น8บวก1เป็น9นะคะ9 1 3 5 7ออก95นะคะเข้า9เลขคี่ งวดต่อมานะคะงวดต่อมา หลักแสนนะคะ7 10ล่าง2นะคะ7บวก4เป็น1บวก1เป็น2 2 4 6 8 0นะคะ เลขคู่นะคะออก06เข้า0หลัก10ทีนี้เราจะมาคำนวณกันใน2งวดสุดท้ายนะคะสำหรับเลขคู่คี่สูตรที่2นะคะ เรามาดูว่ามันจะออกมาตรงกันไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรนะคะหลักแสนนะคะ8หลัก10ล่างนะคะ2ครั้ง6บวก6เป็น2 8บวก2เป็น0บวก1เป็น1นะคะ1 3 5 7 9เป็นเลขคี่ ออก72เข้า7ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลักแสนนะคะ8 8บวก4เป็น2บวก1เป็น3 3 5 7 9 1เป็นเลขคี่นะคะ เป็นเลขคี่สูตรที่2สูตรที่1ของเราก็ได้เลขคี่นะคะ คนละสูตรกันนะคะเพื่อนๆได้เลขคี่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่1อันนี้เป็นสูตรที่2นะคะ อันนี้พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ ทีนี้เรามาดู สิบบนตัวเดียวนะคะ สิบบนตัวเดียวของพี่กุลนะคะเข้ามาแล้ว6งวดนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เราก็ไม่รู้มันจะเดินต่อหรือเปล่านะคะเราก็ว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะงวดแรกนะคะ คำนวณได้9นะคะ ออก98หลัก10เข้า9งวดต่อมาคำนวณได้4นะคะออก1 4 5หลัก10เข้า4 งวดต่อมาคำนวณได้5นะคะออก52หลัก10เข้า5งวดต่อมาคำนวณได้9นะคะ ออก95เข้า9หลัก10งวดต่อมาหลัก10ตัวเดียวนะคะคำนวณได้0นะคะออก06ทีนี้เราจะมาคำนวณกันใน2งวดสุดท้ายนะคะและเรามาลุ้นให้สูตรมันเดินต่อนะคะพี่กุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะ8หลักหมื่นนะคะ3หลักร้อยนะคะ7แล้วก็หลัก10ล่างนะคะ1ท้ายครั้งที่1นะคะใช้หลัก10 1ครั้งนะคะ8ท้ายครั้งที่2นะคะก็ใช้หลัก10 1ครั้ง6แล้วก็บวก4คงที่นะคะ8บวก3นะคะเป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก4เป็น7ออก72นะคะเข้า7ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะว่าเรามาดูว่าคำนวณได้เลขอะไรและมันจะเดินต่อไหมนะคะในวันที่1นะคะ หลักแสนนะคะ8หลัก10 7หลักร้อยหลักพันนะคะ8หลัก10ล่างนะคะ0หลัก10ท้ายครั้งที่1 6หลัก10ท้ายครั้งที่2 6แล้วก็บวก4คงที่นะคะ8บวก7เป็น5 5บวก8นะคะเป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก4เป็น9นะคะ10บนตัวเดียวได้9นะคะมันจะมาไหมนะคะสรุปนะคะสรุป สูตรที่1นะคะได้เลขคี่นะคะ สรุปสูตรที่2นะคะ เลขคู่คี่10หน่วยบนก็ได้เลขคี่นะคะ สูตรที่3นะคะ10บนตัวเดียวได้9นะคะเพื่อนๆก็เป็นคี่ทั้ง3สูตรเลยนะคะพี่กุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ